ดีครับพี่น้องนะครับผม แม่ติ๊งเจ้าคือนั่งเฝ้าคักเฝ้าแหน่แท้เจ้าเฝ้าคือบ่มีหม้องอยู่
นี่เลยไวไฟคือสัตว์
ข้อยบ่ได้ใช้เลยข้อยบ่ใช้เลย มันช้า เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ลำบากไหมครับวันนี้ เป็นยังไงบ้าง
สบายแต่แดดเย็นครับ
ฮะ
สบายแต่มันมีโฮม
แต่ว่า
ลำบากสถานที่แคบ
พอดี พอดีเลยใช่ไหม ห้ามฟิวเลยใช่ไหม
ห่วงลำโพงฟังเนี่ยครับ
อ๋อ กลัวลำโพง สามมึงได้หยังมาสาม ใส่มาเบิ่งดู ยังไง อันนี้ยังนี่ ไก่ทอด โอ้ ไก่ทอดพะนะ
หาได้กินไก่
โอ้ยพอยศ ให้ข่อยถ่ายนำแน่ โอ้ยอีผากเว้ย
ตลาดของผมครับที่พ่วง อยู่ข้างนอกครับ
บัญชีบัญชีอันเก่าใช่ไหมหนูโดม บัญชีอันเก่าเนาะ มาพี่มาพี่ มานอนแมวดอกมื้อนี้ มึงกระทายแต่มึงมึงกระทายแล้วคุยหยัง พี่น้องครับบ่มีดอกมื้อนี้ วันนี้สถานที่แคบ อิหยังล่ะ อิหยัง
เอามาแต่พอแหลมมาแม่ตี
<laughs> โอ้ยอีผีหลอก
เอามาแต่พอแหลมมาแม่พอแหลม
ลูกชายรอๆเด้อ
เอาพอแหลมดีๆมาแต่พอแหลม
คนแล้วสิมานั่งยังอยู่นี่ พุ่น พุ่นน่ะป๊าดพี่น้องเพิ่นมานั่งทานพุ่น บาปแม่มันดอกน้ำมื้อนี้
เอาไปยัง
ถ่ายคลิปนี่แล้ว สิ้นเดือนแล้วเด้
คนอะไรล่ะพอรับเลยพอ
รับก็สิหน้าแลติฮะ มึงอาบน้ำไป
เบิ่งแขนเขียวอยู่ผม
ตอนนี้ไม่ได้นอนดอกไปนอนกับนอนอาปาก
บ่ได้นอน
จังน้อยนี่นะแต่ก็นอน
ป๊าด
ถ่ายวิดีโอสาร
เฮ็ดบันไดขึ้นไปเด้อไปนั่งเมืองอยู่เทิง
แม่น
เนาะ
ไปผูกอู
ไปผูกอูอยู่เทิงอีแม่แล้ววะไปผูกอูอยู่เทิง
เอาไว้ดีพ่อครับ
สวัสดีครับโอ้
รอไว้
โอ้ยอีผากเอ้ยหัวหาแมงบ่
ตัวจริงเจ้ารอๆเนาะ
เขาว่า อีนี่คือแหล่ซะสั่น เนาะน้ำโอ้ยไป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 
ผู้ใดตัวจริงผู้ใดตัวปลอมบอกยายแน่
เอ้ยนี่ตัวปลอมขอตัวจริง ขอบ่เฒ่าอีนี่มันนาแลโพด เนาะ
เจ้ากันรอเด้อตัวจริงเจ้านั่น
มึงอย่ามาใกล้กูน้ำบ่อาบ
ใส่เสื้อมาแต่เมื่อวานเลยยังไม่ทันอาบ
เบิ่งกันป๊าดแขนบ่ทันล้างอยู่ปานนั้นออกมาพบปะผู้คน
แล้วเป็นตัวจริงหรือแล้วเป็นพระเอกหรือเป็นนางเอก
อย่าว่านางเอกเถาะอย่าว่านางเอกเถาะอีนี่เป็นอันต้นไม้มันรับเป็นต้นไม้ พู้นน่ะ
ไปที่ร้านเดี๋ยวเรา
เออ เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้น เอฟ ซี เอิ้นพู้นน่ะไปน่ะ ไปแม่ เพิ่นเอิ้น เนี่ยพู้นน่ะพู้นน่ะ จอมยุทธเด้นั่น จอมยุทธ
จะไปนอนอยู่คน
เออไปเพิ่นเอิ้น เอฟ ซี เอิ้นน้องเบียร์ครับน้องเบียร์รับเป็นนางเอกครับ ไปเพิ่นเอิ้น โอ้ย น้องเบียร์ครับน้องเบียร์ นางเอก ว่าสแต็กหยังเดี๋ยวนี้ เขาให้ว่าให้เว้าเพราะๆในโทรศัพท์ อื้อฮือ
ชาเจไอเจบุญ เอ้าอีพี
อีผี อีผีอีผี อีผี
การชัย
ครับผม เอฟ ซี น้อง
พอที่แหลกแล้วเห็นเขานอนอยู่
งานบัตรจักบาทครับมื้อแลง
อ่าร้อยยี่สิบจ้ะ
อ๋อ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ เบียร์เพิ่นถิ้มแหม
อ่ะ
ถุงขยะ เอาไปใส่หน้ามึงไหม หน้ามึงคือขยะเปียกนี่
ก็มาวางไว้พอก็ติดยาใส่ จะมาเด้อ
<laughs>
เด็กมาไปปักใส่ถุง
นางเบิ่ง เวทีบ่ทันกลางสาเต็มเบิดแล้ว
ว้าย ซุหม้อง ซุหม้อง
บ่
คันบ่กางก็บ่ได้นั่ง
เออมันจักสิเอง
อืม
ลามตั้งมาตอนนั้นเรามาแฮนหน่วยสองนี่
เอามึงมาอยู่ติ
มาแต่ว่า
เขาให้เข้า ให้ เขาให้เข้าวัดบ่
บอเขาแห่หอดทางนอก เขาแห่หอดมองนี่นี่
ปราสาท
เฮ้ยตอนนั้นบุญบังไฟเด้อเออบุญบังไฟ เขาเจ้าแห่แห่ตั้งแต่โรงเรียนพุ่นเขามา
ใหญ่เด้อบุญบั้งไฟรัตนบุรี อาญะแล้วครับ สาดอาญะแล้ว ลำโพงมันสิขึ้นได้บ่น้อ อะเนี่ย ได้เวลาอาบน้ำละ โอ้ยผู้ใด คือบ่ย่างไปเอาไก่ พี่เอ็ดดี้ปวดหัวแล้วครับงานนี่
มันแคบก็หมอคิดพุ่นเด้นี่เนาะ
แคบกว่าแล้วเนาะ หมอชิดกว้างกว่านี้แล้วเนาะ
ตั้งแต่
เฮาก็สิบ่มีหม้องกลางเนาะมื้อนี้ มีบ่บ่มี บ่มีเนาะ
มีอะไรที่เก่าหรอครับสิบเตียนให้
เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ เออเออเออ
คนเดียวขางรถผมเยอะแยะ
เออแจ๋วเว้ย ไปนอนยังน่ะได้ที่นอนยัง ได้ที่นอนยัง นอนข้างในน่ะ มันมีที่พี่ฮอตดี้บ้างแกปูไว้แกเย็นๆถึงจะมา แม่โดม ซื้อน้ำแข็งใสให้กินหน่อย จะกินน้ำแข็งใส ซิดไว้สิกลางให้อยู่ ซิดไว้สิกลางให้อยู่ ซิดว่าจะกลางให้อยู่
กลางตัวกับว่าคือคือ
ฮะเออเอาไว้หั่นล่ะ ไปไปซื้อน้ำแข็งใสมากิน
เจ้านั่งไม่ได้ดอกวุ่นวายขนาด แค่ถ้วยเอาพี่บอก
มันกินแล้วอย่าไปถามมัน
กินแล้ว กินแล้วหนาแลคือถวยแล้ว
โอ้ พูดนะ โอ้ย อ่ะพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม